จะเป็นอย่างไรถ้าหากเมียคุณมีชู้เอ้ยชิบหายแล้วกู หนีก่อนละ เฮ้ยกำลังจะทำงานเหนื่อยๆนี่เฮ้ย นี่เอาไปดอกไม้ สำหรับคนดอกทองอย่างเธอกูจะต้องฆ่ามันให้ได้ และนี่ก็คือเกมฆ่าชู้เราจะฆ่ายังไงให้เขาตายนะฮะเริ่มแรกเลยนะผมคิดว่าผมจะใช้เลื่อยแล้วกัน เฮ้ยอีดอกมึงมีชู้ใช่ไหมมันอยู่ไหน ระเบียงก็ไม่มีนะกูเห็นตู้นะ นะฮะตู้นี่คว่ำไปเลย เลื่อยแม่ง <laughs> นี่ โอ้โหแล้วเราก็นอนยิ้มอย่างสบายใจ What? What the fuck? อะไรครับเนี่ย วิธีที่สอง เราใช้เป็นสว่านแล้วกันครับ นี่มันอยู่ไหนอีกแหละ เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ เฮ้ยทำไมเก้าอี้ตัวนี้ดูแปลกๆนะฮะ นั่งไม่สบายตูดเลยเจาะซะหน่อยแล้วกัน3 รู เอาเฮ้อ รอบนี้ขอเป็นค้อนแล้วกัน ว้าย มาแล้ว ว่ามันอยู่นอกระเบียง กิ๊กอยู่ในตู้ช่วยใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงตกไปซะ แอบ ต่อไปฮะไขควง เอ้ โอ้โหแอบเนียนมาก
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
<laughs> มึงแอบเนียนมากเลย เอาหน่อยแล้วกัน เนียนเกิน ไขไฟดูดแม่งเลยนี่ โอ้อีต่อไป ครีม มันอยู่ไหนวะ เอ๊ะนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าไม่มีใช่ไหม นี่ลากคอจิ้ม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  วิธีต่อไป เราซื้อปืนมามันต้องเรียกยิงเตียงยิงเตียงยิงเตียง โอ้โห ตายคาใต้เตียงกันเลยทีเดียวเชียว นี่ไหนๆก็มาวิธีสุดท้าย AK ยิงแม่งเลยโอ้ขอโทษครับพี่ ไม่ยิงเมียไปด้วยปะ
สัตว์เอ้ย